สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามารับประทานอาหารเช้ากัน มีอะไรเอ่ย อะไรคะนี่ ปลาซาบะนึ่งมะนาวนะคะ แล้วก็การนึ่งมะนาวก็มีส่วนผสมคือขิงซอย แครอทซอยเป็นแว่นๆ มะนาวหั่นเป็นแว่นๆนะคะ กระเทียม พริกขี้หนู มะนาวนะคะ น้ำปลา ปรุงรส น้ำตาลเล็กน้อย นำไปนึ่งนะคะ ใส่ถ้วยนึ่งในซึ้งจนสุกนะคะ ปลาซาบะตัวละ สิบสอง บาท ถูกไหมคะ น้ำมะพร้าว น้ำหอมนะคะ จากต้น น้ำใบเตยอุ่นๆ ต้มทุกวันนะคะ ใบเตยปลูกเอง กล้วยจากสวน ใบใหญ่ๆ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ จากนาตัวเองนะคะ น้ำตาลน้อยเหมาะสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานความดัน รับประทานนะคะ มีประโยชน์มาก อาหารวันนี้ก็ง่ายๆ เพื่อสุขภาพของทุกคนนะคะ เป็นอาหารที่ปลอดภัย Cleanfood นะคะ Cleanfood หรืออาหารคลีนนั่นเอง การ เอ่อ ส่วนผสมของการทำปลาซาบะราดมะนาวนะคะ นึ่ง นึ่งมะนาวปลาซาบะนะคะ ดูรายละเอียดได้ที่คำอธิบายใน YouTube นะคะ จะมีส่วนผสมพร้อมค่ะ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป กดกระดิ่งให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ